สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับ ต่อจากคลิปปิ่นเกล้าเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราพาเพื่อนๆมาเดิน ตลาดอินดี้ตรงบิตรงสถานีรถไฟฟ้าบางยี่ขันกันนะ ตลาดอินดี้ก็ไม่เงียบนะทุกคน ยังมีคนเดินเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่ คนเยอะอยู่นะ ความรู้สึกเรามาเดินตลาดนี้คล้ายๆ คล้ายๆกับตลาด คล้ายๆกับตลาด เซฟวันโกเหมือนกัน คล้ายๆกัน แต่ว่า บรรยากาศเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกันกับ เซฟวันโกตรงที่ว่าเขามีโซนรวม แต่เซฟวันโกเนี่ยเขาไม่มีโซนรวม เขาแบบแยกชัดเจนว่า โซนไหนเป็นโซนไหนอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆเดินทุกล็อกเลยเนาะ ทุกโซนเลย อันนี้เป็นโซนร้านยำนะเพื่อนๆ ร้านยำ ร้านใหญ่มาก อันนี้ อืมผักมาม่า มีหมดเลยนะ ของกินก็น่ากินอยู่นะเพื่อนๆ แต่มันก็ คล้ายๆ คล้ายๆกับทุกๆตลาดแหละ แต่เพียงว่าราคาไม่ไม่แรง ราคาเบา เฮ้ย อันนี้น่ากินเค้ก ใช่ไหม ใช่ ใช่เค้กอยู่ ใช่ อันนี้เป็นมะพร้าวนะ มะพร้าวน้ำหอม แล้ว นี้เดี๋ยวเราจะไปแต่ละล็อกแต่ละล็อกให้เพื่อนๆดูเลย
ได้นะคะ
ชา เนี่ย ของกินก็น่ากินอยู่เพื่อนๆ มีหอยแครงด้วย ใครชอบกินหอยแครงบ้างเอ่ย กุ้งเผาก็มี เต็ม ซูชิ ซูชิ burn ด้วย มี burn ด้วย burn ไฟด้วย นี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าโซนนู้นต่อนะเพื่อนๆแต่ละโซนแต่ละโซนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ชมบรรยากาศคร่าวๆนะเพื่อนๆ บรรยากาศคร่าวๆ เราไม่ได้เก็บบรรยากาศให้ชมทุกร้านนะครับแต่ว่าเราจะให้เห็นรวมๆนะภาพรวม อันนี้น้ำลำไย โอ้ยหมูกรอบนะ เดี๋ยวเราว่าเราต้องหาซื้อของกินจากตลาดนี้แหละนะกลับบ้าน รถไฟฟ้าไปแล้ว มี อันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนอ๋อเป็นพวก พวกเอ่อเมนู ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกนี้ครับ บางร้านเขาก็เปิดนะบางร้านเขาก็ปิดนะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยมันน่าเดินนะ คนเยอะนะครับเดินสนุก เดินสนุกนะครับคนเยอะมาก เมี่ยงปลา ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินนะทุกคน นี่ข้าวหมกไก่ก็มีนะทุกคน ข้าวหมกไก่จากใต้เลยนะครับ อันนี้ขนมอะไร ขนมแตน ปลาหมึก ตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งกินนะทุกคน นี่ ไปต่อโซนสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นล็อกสุดท้าย ล็อกสุดท้าย นี่ ได้ ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะ ตรงนี้มีร้านนั่งชิลด้วยทุกคน เพลงดังมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเราจะลง คลิปได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไปใส่เพลงสู้กับเขานะครับ หรือเราจะปิดเสียงไปเลย แก้ปัญแก้ปัญหานะ อันนี้คือโซนหน้าหน้าตลาดนะทุกคน โซนหน้าตลาดก็จะประมาณนี้ครับ ชิลๆ สบายๆ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูล็อกนี้อีกสักล็อกหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่ เป็นล็อกที่เราเข้ามาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราอยากจะซื้ออะไรสักอย่าง เมื่อกี้เราเดินผ่านไปร้านหนึ่งแล้วว่ามันเห็นน่าสนใจอยู่นะ นี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ น่าสนใจนะ เดี๋ยวเราจะซื้อร้านนี้กิน เมื่อกี้เราเดินผ่านร้านนี้นะครับ เรา ต้องแวะกลับมารอบที่สองนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้านนะครับ กลับไปกินบ้าน อร่อยร้านนี้นะครับ และนี่นะครับก็คือบรรยากาศของตลาดอินดี้นะครับ ทุกคนวันนี้พามาอัปเดต คลิปนี้นะครับก็ขอปิดท้ายคลิปไว้ตรงบริเวณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ